ต่อไปเป็น ระบบ Interconnect นะครับในการทดสอบการใช้งาน หนึ่งระบบเนี่ย ก็จะมีตัว Interconnect ซึ่งมี In Out เนี่ยอยู่ 2 ชุดนะครับโดยชุดหนึ่งเนี่ย จะต่อกับ เครือข่ายที่เราต้องการจะเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็นวิทยุ AM FM หรือว่าเป็นโทรศัพท์สนามก็สามารถ ใช้งานได้นะครับอันนี้ตัวอย่างเนี่ยเป็นการสาธิต การเชื่อมต่อระหว่าง ระบบโทรศัพท์ เชื่อมกับ ระบบวิทยุย่าน VHF FM หรือว่าเป็นตระกูลที่เรารู้จักก็คือ CNR 900 นะครับก็คือทำการเชื่อมต่อโดยผ่านระบบ Interconnect เปรียบเสมือนการเชื่อมต่อแบบสนธิวิทยุสาย นะครับตอนนี้ระบบเราได้ต่อไว้เรียบร้อยนะครับเลยต่อเข้าที่ขั้ว Audio ของทั้ง 2 ชุดนะครับโทรศัพท์ก็ต่อเข้าที่ขั้ว Audio ของ Interconnect แล้วก็วิทยุก็ต่อเข้าที่ขั้ว Audio ของ Interconnect ซึ่ง Interconnect เนี่ยจะทำการเชื่อมโยงโดยอัตโนมัตินะครับโดยที่เรา ไม่ต้องไปเซตหรือตั้งค่าอะไรนะครับเราก็ตั้งค่าโทรศัพท์ แล้วก็วิทยุเนี่ยโดยเร่ง volume ให้ประมาณ 70% นะครับที่ตัววิทยุนะครับส่วนโทรศัพท์ก็ต่อใช้งาน ในระบบปกตินะครับแล้วก็เชื่อมสายโทรศัพท์สนามไปนะครับ
ทดสอบความดังความชัดเจนส่งจากวิทยุสื่อสาร 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เปลี่ยน
ความดังความดังดี ความชัดเจนความชัดเจนดี เปลี่ยน อันนี้ห้องโทรศัพท์
ท่านได้ยินความดังความชัดเจนดีจากข้าพเจ้า ข้าพเจ้าได้ยินความดังความชัดเจนดีเช่นเดียวกันเปลี่ยน
ทราบเลิก